ทุเรียน พันธุ์ดีนะครับชะนีไข่ แล้วก็ เราดูลักษณะเมื่อวานนี้เราดูลักษณะการเลือกซื้อทุเรียนว่าทุเรียนแบบไหนเนื้อเยอะแล้วก็ รับประทานอร่อย แล้วทุเรียนแก่ไม่แก่ดูยังไงดูจากร่อง ที่เป็น ออกสีน้ำตาลน้ำตาลไม่ออกสีเขียวและหนามแต่ละ พันธุ์ก็ต้องมีปลายสีสีน้ำตาลแก่ๆนะครับและเนื้อทุเรียนก็จะสีเหลืองเข้มถ้าสีเหลืองเข้มก็เป็นการว่าแก่จัดนะครับ สีเหลือง ถ้าเป็นสีขาวๆซีดๆกับทุเรียนเปอร์เซ็นต์ไม่ดีทุเรียนอ่อนนะครับ ถ้าเลือกซื้อทุเรียน ดูไม่เป็น อยากจะทานทุเรียน เนื้อดีๆก็ติดต่อมาได้ครับ ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง ถ้า มีโอกาสจะพาไปดูตามสวนนะครับ แล้วก็แนะนำการเลือกซื้อ แวะมาคุยได้นะถึงไม่ซื้อพลอยเราก็พาชมสวนได้ครับร้านเจเจมซัม จังหวัดจันทบุรีครับ